ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีมกรสำหรับชาวราศีมกรคนดูคลิปนี้ และชาวราศีเมษชาวราศี ตุลชาวราศีกรกฎ คุณดูคลิปนี้ได้เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับทุกราศีเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นคนราศีใดๆเช่น คุณเป็นคนราศีกันย์คุณเป็นคนราศีมีน คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่ถ้าเกิดคุณมีดวงดาวเช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์ ดวงดาวต่างๆอยู่ในราศีมกร คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการก็คือวันที่ สามสิบ เดือน หก มิถุนายน สองห้าหกห้า คือวันตรงกลาง สามารถเกิดก่อนได้ สอง วันถึง สาม วัน และเกิดหลังได้ สอง วันถึง สาม วัน อิทธิพลทั้งหมดก็คือ เจ็ด วัน คราวนี้เนี่ย สมการนี้นะครับ ก็คือ จุดเจ้าตาโหนดความสัมพันธ์ศูนย์รังสีกับ ดาวอาทิตย์โพไซดอนเท่ากับจุดเจ้าตาเมริเดียน ความหมายจะแปลว่า เจ้าชะตามีการติดต่อทางปัญญา การติดต่อทางปัญญามีอิทธิพลต่อเจ้าชะตา การติดต่อทางปัญญา อันนี้ ผมอ่านสามประโยคจากตำราเยอรมันนะครับ ในความหมายนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดนะครับ ผมจะอธิบายเรื่องงาน เรื่องโชคดี เรื่องเงินนะครับ ที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คราวนี้เนี่ย ทุกราศีเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณมีจุดเจ้าตาหรือดวงดาวนะครับ อยู่ที่ค่าองศาที่ สิบเอ็ด องศา ราศีมกร ยี่สิบสาม ลิบดา เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ ลดหลั่นกันไปนะครับ คราวนี้จุดที่มาสู่รังสีก็คือดาวสองตัวรวมกันก็คือ เอ่อ จุดเจ้าตาโหนดความสัมพันธ์กับดาวทิพย์ เอ่อ โพไซดอนปัญญานะครับ เอ่อ จุดกึ่งกลางนี้เรียกว่าจุด เอ่อ มิดพอยต์ หรือว่าภาษาไทยเรียกว่าจุดศูนย์รังสีนะครับ คราวนี้เนี่ยที่ สิบเอ็ด องศาราศีมกร ยี่สิบสาม ลิบดาเนี่ย อันนี้ได้รับอิทธิพลของราศีสิงห์ก็คือดาวอาทิตย์ ก็จะหมายถึงว่า ช่วงนั้นเนี่ยตัวของเราเนี่ยจะต้องเอ่อมีเรื่องเอ่อ ที่ตัวเราจะต้องเข้าไปทำ เอ่อเช่น สมมุติว่าถ้าเกิดคุณเอ่อทำงานส่วนตัวก็มีโอกาสที่คุณอาจจะมีเรื่องของการติดต่อกับลูกค้าเพราะว่า เอ่อจุดเจ้าตาโหนดเนี่ยก็คือความสัมพันธ์ เช่นอาจจะมีลูกค้ามาติดต่อเราเอ่อเน้นมาที่ตัวเราทำให้เราอาจจะแบบต้องเอ่อพูดคุยหรือว่าดูเอองานของเราเป็นยังไง เอ่อว่าเราสามารถที่จะแบบ เอ่อทำงานให้เขาได้แบบไหนหรือบางคนทำงานอยู่ในองค์กร ก็อาจจะหมายถึงว่าช่วงนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องมีกิจกรรมบางอย่างที่เน้นมาที่ตัวเราหรือตัวเราจะต้องเข้าไปทำ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดที่ลึกเข้าไปอีกนิดนึงนะครับก็คือว่า คราวนี้เนี่ย เรามาดู เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่ดีเรื่องของความความรักสำหรับคนที่ไม่ต้องการความรักนะครับ เวลาผมพูดเรื่องความรักคุณก็เปลี่ยนเป็นคำว่างานคำว่าเงิน สำหรับคนที่ต้องการเรื่องความรักอย่างเดียว เงินเยอะอยู่แล้วงานโอเคอยู่แล้ว เวลาผมพูดเรื่องของงานคุณก็เปลี่ยนเป็นคำว่าความรัก คุณจะได้เนื้อหาในการฟังที่มากขึ้นที่คุณอยากฟัง เพราะว่าผมก็ไม่ไม่สามารถรู้ว่า คนที่ฟังคลิปผมเนี่ย ณวันนั้นเนี่ย คุณต้องการเรื่องอะไรมากกว่ากันบางคนต้องการเรื่องเงินบางคนต้องการเรื่องความรัก ผมก็เลยมาแนะนำให้นะครับ คราวนี้จะเป็นความรักที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือจุดที่มันศูนย์รังสีตรงนี้เนี่ย ก็เรียกว่าไงอ่ะ ก็อยู่ข้างองศาของเอ่อ ดาวอาทิตย์ในราศีสิงห์ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า ช่วงนั้นเนี่ยตัวของคุณเนี่ย จะมีเรื่องอาจจะเป็นเรื่องของการติดต่อบางอย่างในลักษณะของความสัมพันธ์เพราะว่า คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ยอันนี้คือดาว กำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ย คือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ในดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดสก็คือความเป็นม่ายทุกขเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม สี่สิบห้าองศากับดาวเสาร์ ในดาวกำเนิดเขาแล้วก็ทำมุม เก้าสิบองศากับเมริเดียนเมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี คราวนี้จุดเจ้าตาจันทร์ก็หมายถึงความเป็นแม่ อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย ดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชาย ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาจันทร์กำเนิดของผู้หญิง ถ้า อันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือ เรียกว่า ทางดวงยูเรเนียนเนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิดคือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิงอันเนี้ยดี แต่ มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ไม่ต้องก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่ายแล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และ ในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ยจุดเจ้าตาจันทร์เนี่ยเขาเนี่ย ก็คือ ตรงข้ามหนึ่งร้อยแปดสิบองศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ยมันก็จะแปลว่า เมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็นภรรยาที่ มีโอกาสเลิกหรือว่า มีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันทร์เนี่ยก็หมายถึง ภรรยาความเป็นแม่เมอริเดียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ยก็คือเป็นสามีภรรยาที่มีข้อจำกัดก็คือ อยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดสดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อย เข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสารทำให้มีความไม่ชัดเจนเพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามโยงเนี่ยแล้วก็มีดาวพวกนี้ อันเนี้ยก็คือ มันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ นะครับ จุดเจ้าตาโหนดเนี่ยก็คือคนที่เราผูกพัน แล้วก็อยู่ที่ราศีเมษ ในดาวเนปจูนก็คือ ราศีเมษก็คือการเกิดการเกิดการติดต่อบางอย่างที่คุณอาจจะไม่ได้คาดคิด เพราะว่าเนปจูนเนี่ยก็คือแปลว่าหมอกควันแก๊สน้ำมันสภาวะคลุมเครือไอระเหยของเหลวไม่เปิดเผยและลับล่อไอเดียความคิดจินตนาการเรื่องต่างประเทศ อาจจะหมายถึงว่าการติดต่อผ่านทางโลกออนไลน์ก็ได้การติดต่อผ่านด้านอินเทอร์เน็ตหรือโลกไซเบอร์หรือว่าการติดต่อบางอย่างที่คุณอาจจะแบบไม่ได้คาดคิด ไม่ได้คาดคิดว่าจะมีการติดต่อนี้เข้ามาหรือว่าบางคนอาจจะแบบเล่นโลกออนไลน์โปรแกรมหาคู่หรือว่าบางคนอาจจะมีแบบมีคนมากดไลค์ให้คุณทั้งที่คุณอาจจะไม่ได้เคยคาดคิดว่าคนนี้ก็จะมากดไลค์ให้คุณยกตัวอย่างนะ สำหรับบางคนที่อาจจะแบบว่า เออ มันจะเล่นโลกออนไลน์โลกไซเบอร์ก็อาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะมีการติดต่อบางอย่างที่คุณอาจจะแบบไม่ได้คาดคิดแล้วก็การติดต่อเนี้ยมันจะมีข้อจำกัดเพราะว่าดาวเสาร์อยู่ ในการโคจรจริงในวงนอกซึ่ง ก็ อาจจะมีเรื่องของการติดต่อกับคนที่อายุมากคุณน้อยคุณรวยคุณจนคุณชายและชายหญิงและหญิงหรือว่า คนที่อยู่ห่างไกลแต่ว่าเรารู้สึกเอ่อมีความสัมพันธ์พึงพอใจอาจจะไม่จำเป็นต้องแบบแต่งงแต่งงานด้วยกันแต่ว่าไปไปมามาเอ่อชั่วคราวไม่ได้ค้างคืนหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของแบบความสัมพันธ์ที่มีข้อจำกัดแต่เราก็มีความรู้สึกว่าพึงพอใจทั้งสองฝ่าย แล้วก็ดาวที่โพไซดอนก็คือเป็นการ แปลว่าปัญญาก็คือ คุณอาจจะแบบหาทางบางครั้งในการที่จะ เอ่อหาทางออกเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มีข้อจำกัด แล้วก็เมริเดียนเนี่ย ก็มีอิทธิพลของดาวพุธในการวงโคจรวงนอกคือเรื่องของการติดต่อ เอ่อชายหนุ่มหรือว่าการติดต่อที่ตัวเราเนี่ยจะต้องมีอิทธิพล แล้วก็ตัวเราก็มาจาก จุดเจ้าตาอาทิตย์ในการโคจรจริงวงนอก ซึ่งอาทิตย์เนี่ยอยู่ที่เจ็ดองศาราศีกรกฎห้าสิบเจ็ดลิบดาอันนี้ได้รับอิทธิพลของราศีกรกฎนั่นคือจุดเจ้าตาจันทร์ จันทร์ก็เหมือนแม่อาทิตย์เหมือนพ่อพ่อแม่มาเจอกันมาเจอกันก็คือมีเรื่องของการติดต่อดาวพุธอันนี้ก็เป็นความหมายที่ดีแล้วก็อยู่ในเรือนตาที่เก้า ก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีการพัฒนาที่เติบโตมากขึ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นในลักษณะของ เอ่อความสัมพันธ์ที่มีข้อจำกัดอย่างนี้ก็ได้เพราะว่า จุดที่มาสู่ดวงสีดาววงนอกที่โคจรจริงในวันนั้นก็จะมีดาวทิพย์ฮาเดส ฮาเดสก็สามารถแปลว่าความเป็นไม้ คือการติดต่อที่ได้รับการช่วยเหลือ หรือว่าอาจจะแบบ ติดต่อคนที่มีอาชีพฮาเดสก็ได้เช่นหมอพยาบาลทหารตำรวจครู กิจกรรมที่ต้องมีการช่วยเหลือหรือว่า เจอจุดเจ้าตาย Ascendant เนี่ยทำมุมเก้าสิบองศา ซึ่ง Ascendant นั้นอยู่ในเรือนตาหก Ascendant แปลว่าอะไร คนสอนบางคนเขาก็จะบอกว่าโอ้ยเขาสอนมานานประสบการณ์สิบปียี่สิบปีสามสิบปีนู่น เพื่ออะไรเพื่อสร้างเครดิต คือจริงๆแล้วถ้าเกิดประสบการณ์ยี่สิบสามสิบปีเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าคุณประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ย คนที่มาเรียนกับคุณคอร์สเดียวอ่ะ คุณต้องสอนให้คนคนที่เรียนเนี่ยเป็นแล้วก็เก่งเลยแต่คนที่สอนเนี่ยเขาจะอ้างว่าอะไรรู้ป่ะ อ๋อคุณต้องไปศึกษา คุณต้องไปทบทวนโหราศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนสอนเนี่ยเขาบอกข้อมูลไม่หมด เหมือนเขากักไง เขาไม่ให้ข้อมูลหมดเมื่อเขาเขาให้ข้อมูลเราไม่หมดเราจะไปเก่งได้ไงไง ซึ่ง สิ่งที่ผมสอนเนี่ยสิบวันเนี่ย ข้อมูลที่ผมอ่ามุดเอ่อผมเรียนรู้มาสิบปีเนี่ย คนสอนก็จะปล่อยข้อมูลทีละนิด แต่ภายในเอ่อสิบปีที่ผมรู้ข้อมูลมาหมดเนี่ย ภายในสิบวันเนี่ยสิบชั่วโมงเนี่ย ผมบอกข้อมูลคุณหมดเลย ไม่มีกัก ไม่มีกักแบบให้คุณต้องมาเรียนคอร์สสองซ้ำโดยที่ว่าเหมือนเป็นการบังคับ ไม่มีผมให้หมด อันนี้ผมก็เลย มาบอกว่า เอ่อสอนเต็มที่ไม่มีเลี้ยงไข้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผม ว่ารับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเรียนแล้วดูดวงเองเป็นแน่นอน เอาอย่างนี้ ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็อาจจะถามคนที่สอน เออถ้าหนูเรียนแล้วเนี่ย รับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ว่าหนูเรียนจบคอร์สนี้แล้วอ่ะ คอร์สหนึ่งที่เรียนกับเอ่อคนสอนเนี่ย หนูอ่ะ ดูดวงยูเรเนียนเองเป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์เป็น คุณย้ำกับคนที่คุณจะไปจ่ายตังค์เขาอะ ว่าเขาอะ รับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปล่า ถ้าเขาตอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเออมันต้องไปฝึกเอ๊ะมันก็แสดงว่าคุณก็อาจจะโดนเลี้ยงไข้ คือคนสอนบอกข้อมูลคุณไม่หมด เพื่อดึงให้คุณมาเรียนคอร์สต่อไป เหมือนเขาจะเอาตังค์คุณต่อไง อันเนี้ย อันนี้คือผมบอกเทคนิคให้นะ ก็สำหรับ คนที่สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องเนี่ย เอ่อ วันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องยังไม่เหมือนกัน คุณก็แอดไลน์มา ผมจะหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทให้คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนก่อนหลัง แล้วก็ ดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยนะ คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก สามสิบ วัน ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณา อันนี้ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์ นะ Ascendant แปลว่าสิ่งแวดล้อมที่บ้านที่ทำงาน แล้วก็ญาติสนิทคนที่เรารัก คราวนี้ Ascendant อยู่ที่ สิบ องศาราศีเมษ สี่แปดลิบดา อันนี้อยู่ข้างองศาของราศีสิงห์ก็คือดาวอาทิตย์ ก็อาทิตย์กับ Ascendant ก็จะหมายถึงว่ากิจกรรมที่ เป็นการติดต่อที่มี การช่วยเหลือหรือว่า เอ่อความพึงพอใจ กับคนที่เราคบ นะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่บวกที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดู เอ่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ งานที่แย่ๆ คือสิ่งที่ผมพูดมานี้จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกลบเราไปพิสูจน์กัน เพราะว่าผมอ่านจากวงโคจรจริงนะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาดูตรงนี้นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ งานที่แย่ๆเลยเนี่ย จุดที่มาสู่หนังสือตรงนี้ ก็คือดาวอาทิตย์ในราศีสิงห์ แล้วก็จะมีจุดเจ้าตาโหนดคราวนี้ก็จะแปลว่า ช่วงนั้นกิจกรรมที่เรา ติดต่อคนที่เราคุย เช่นอาจจะเป็นลูกค้า อาจจะเป็นงานที่เราทำเนี่ย อาจจะมีข้อจำกัดเพราะว่ามีอิทธิพลดาวเสาร์อยู่ ก็คือคุณอาจจะทำงานแล้วอาจจะแบบยังได้เงินไม่ครบ หรือว่าอาจจะแบบมีการที่คุณต้องไปแก้งานบางงานบางอย่าง ก็คือแบบทำให้เรารู้สึกหงุดหงิด งานที่แบบมันอาจจะช้าหรืออาจมันถูกชะงักบางอย่าง ฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำก็คือว่า ถ้ามีการเอ่อพูดคุยเรื่องของเงินผลประโยชน์เนี่ย คุณพยายามเอ่อ มัดจำเงินให้เยอะหน่อยหรือว่า แบบเอ่อเขียนสัญญาไม่ให้คุณถูกเอาเปรียบมาก นะ เพราะว่า เช่นช่วงนั้นคุณอาจจะเจอแบบเอ่อยกตัวอย่างง่ายๆนะ สมมุติว่าคุณเคยเอ่อทำงานสิบชิ้นหมื่นหนึ่งพอถึงช่วงนั้นเนี่ยคุณอาจจะเจอแบบงานสิบชิ้นอาจจะเหลือสักเจ็ดพันหรืออะไรอย่างเงี้ยทำให้คุณอาจจะรู้สึก เอ่อผลประโยชน์บางอย่างถูกชะงัก ฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องมีการต่อรองว่าเออเอาสักสิบชิ้นเก้าพันแล้วกันนะพี่นะเพราะหมื่นหนึ่งหนูลดให้พี่พันหนึ่งแล้วอะไรว่าไป นะเพราะคุณต้องใช้สติปัญญาว่าโพไซดอนมีอยู่ในเรือนตาที่สองก็คือเรื่องของเงินรายได้ แล้วก็บางคนอาจจะแบบมีเรื่องของงานที่ คุณอาจจะได้รับมอบหมายบางงานหรือว่าไปสมัครงานแล้วคุณยังไปทำงานใหม่ไม่ได้อย่างเงี้ยยกตัวอย่าง เช่นคุณอาจจะต้องแบบเออเดี๋ยวรออีกสักสองอาทิตย์เดี๋ยวหนูเอางานกลับมาทำให้นะพี่นะแต่หนูก็ยังไม่ได้คิดเงินเดือนพี่หรอกแล้วคุณก็เข้าไปวางยาวางหมากไว้ไม่ให้ใครเข้ามาทำแทนคุณเพราะว่า องค์กรหรือว่าหน่วยงานก็อาจจะแบบใจร้อนเอาคนอื่นมาดูถ้าคนอื่นมาดูว่าเออฉันก็ทำได้นี่แล้วมันเป็นงานที่ดีเงี้ยเขาอาจจะเอางานนี้ไปคุณก็อดอาจจะอดเงี้ยพอสองอาทิตย์คุณไปเออพี่หนูลาออกที่ทำงานใหม่ หนูลาออกจากที่ทำงานเก่าหนูจะมาทำงานใหม่กับพี่นะเขาอาจจะบอกว่าเออน้องน้องไม่ต้องแล้วพี่ได้เออคนมาทำงานแทนน้องรอน้องไม่ไหวหรอก คุณก็อาจจะแบบตกงานทั้งงานใหม่ทั้งงานเก่าก็ลาออกเงี้ยอันนี้ก็คือผมก็เลยมาเตือนนะ ด้วยความหวังดีฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องรอบคอบด้วยแล้วก็ เพราะว่าฮาเดสเนี่ยมันเอ่อตรงข้ามหนึ่งร้อยแปดสิบองศาจุดที่มันสูงรังสีทางด้านลบแปลว่าความทุกข์ของคุณมันจะเกิดขึ้นเกี่ยวเรื่องงานจุดเจ้าตาย Ascendant แล้วก็เป็นงานที่เกิดขึ้นใหม่ ก็คือพูดง่ายๆเนี่ย สิ่งที่มันแบบอะไรที่มันใหม่ๆคุณอาจจะแบบ เจอเรื่องปัญหาฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้อง แบบ ถามรายละเอียดรอบคอบคือ แบบเหมือนเราจะได้ไม่โดนเอาเปรียบแล้วก็ไม่มีความเสียหายที่เกิดขึ้นกับคุณนะ อันนี้ก็คือเป็นด้านลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องของงานเรื่องของเงินนะครับโอกาสที่ดี
มกรก็คือราศีของเดือนมกราคม คือดาวประจำราศีของมกรเนี่ยมันคือแพะภูเขานะ มันไม่มีนะไอ้มังกรเนี่ย ถ้าเป็น Pattern Astrology เนี่ย มันจะเป็นแพะภูเขา เพราะอะไรเพราะว่าปรัชญาของแพะภูเขาอ่ะ มันคือดาวประจำราศีมันคือดาวเสาร์ มันแปลว่า เอ่อคุณจะเห็นที่ผมอธิบายเรื่องแพะภูเขา คือแพะภูเขาที่มัน ปีนเหวปีนยอดผา แล้วมันเดินข้างเหวมันไม่มีสัตว์ไหนที่ทำแบบเขาได้ คือ อันเนี้ยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าที่เขาบอกว่าเป็นมังกร Pattern Astrology มันแล้วปรัชญาของมังกรมันคืออะไรอ่ะ มังกรในโลกนี้มันมีมันมีเหมือนสองสปีชีส์ด้วยนะ มังกรแถวจีนเอ่อตะวันออกเนี่ยตัวมันจะยาวๆเหมือนโอ่งราชบุรีโอ่ง ลายมังกรอ่ะ ตัวยาวๆอ่ะ แล้วมันมัน พ่นพ่นไฟที่ปากอ่ะไม่ได้ ถูกไหม แต่ถ้ามังกรยุโรปแบบเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย แบบ Lord of the Rings หนังที่คุณดูฮอลลีวูดเนี่ย มังกรตัวมันจะใหญ่ๆมีปีกใหญ่ๆเหมือนค้างคาว บินได้หางปลายเหมือนลูกศรธนูสามเหลี่ยม และที่สำคัญ คอมันยาว คอมันยาวตัวมันอ้วนๆหน่อย ตัวใหญ่ และมันมันพ่นพ่นไฟได้ เออ คุณลองสังเกตไหมล่ะ ตกลงแล้วอ่ะถ้าเขาบอกว่ามังกร Western Astrology ราศีราศีมังกร แล้วมังกรไหนอ่ะยุโรปมังกรยุโรปหรือมังกรจีน อ่ะคุณคิดตามผมถูกไหม แล้วอ่ะโอเคมังกรแล้วยังไงอ่ะ แล้วปรัชญาของมังกรมันคืออะไรอ่ะ มังกรจีนอยู่ไหนอ่ะ อยู่ข้างเอ่อวังเทียนอันเหมินที่เมืองจีนเหรอ หรืออยู่ทางขึ้นบัลลังก์จักรพรรดิโต๊ะ โต๊ะจักรพรรดิฮ่องเต้นั่งใช่ไหม หรือถ้ามังกรยุโรปอ่ะ มังกรยุโรปมันอาศัยที่ไหนอ่ะ เออใครรู้มั่ง เราดูในหนังมันก็ไม่รู้ใช่ป่ะ มันอยู่ในถ้ำเหรอ อ่ะ แล้วแล้วถ้าเกิดเขาบอกว่า ปรัชญามันคือคือราศีมังกร Western Astrology ราศีต่อไปราศีมังกร แล้วแล้วปรัชญามังกรมันคือดาวเสาร์แล้วดาวเสาร์มัน แล้วมังกรมันทำไมอ่ะ ก็เนี่ยเห็นไหมมันก็ไม่ใช่แล้วอ่ะ แต่ว่าแพะภูเขาเนี่ย คือทั้งโลกเนี่ยมันเป็นแพะภูเขาหน้าเหมือนแกะมีหางวน เอ่อมีเขาวนๆข้างหูหางเป็นบา คือแพะภูเขาก็คือแพะที่มันอยู่ตามหน้าผา คือเรื่องนี้ผมขอพูดนิดนึงเพราะว่า มันจะทำให้คนไทยเนี่ยตื่น ตื่นจากสิ่งที่คุณน่ะ คิดว่ามันเป็นมังกรเนี่ย มันไม่ใช่ ปรัชญาของมังกรมันคืออะไรอ่ะ เอาแค่ มังกรสปีชีส์ไหนอ่ะสปีชีส์คือสายพันธุ์อ่ะ มันสายพันธุ์เมืองจีนตะวันออก หรือว่าสายพันธุ์ยุโรป ถูกไหม อ่า แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ แต่แพะภูเขาเนี่ยปรัชญามันคืออะไร มันแปลว่าไม่มีใครทำสามารถทำแบบแพะภูเขาได้ที่มันปีนปีนกำแพงเหมือน เหมือนภูเขาที่มันชันแบบแปดสิบองศาเหมือนกำแพงอะมันปีนได้ มันมันขึ้นไปอยู่ยอดเขาเอเวอเรสต์แล้วมันเดินตามเหวอ่ะ คือพื้นที่เดินสามสิบเซนแล้วมันเดินแล้วมันไม่ตกมาตายอ่ะมันเดินเนี่ยมันเกิดมายันมันแก่ตายอ่ะ แล้วมันปีนขึ้นปีนลงอ่ะ ไม่มีสัตว์ไหนทำได้อันนี้ก็คือปรัชญาของดาวก็คือว่ามันเป็นดาวเสาร์ที่ เอ่อคนอื่นทำไม่ได้ ฉันทำได้มีข้อจำกัด
คราวนี้เนี่ยเรามาดู สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อความรักที่มันแย่ๆเลยนะ คือจุดที่มันสูญรังสีตรงนี้เนี่ยก็คือดาวอาทิตย์ แล้วก็ เอ่อ จุดที่โคจรอยู่เนี่ยก็คือ node node ในสมการนี้ใช่ป่ะ node ก็คือความสัมพันธ์ตรงนี้ คุณอาจจะโดนบอกเลิกหรืออาจจะโดนแบบ เอ่อนัดกันแล้วมาไม่ได้เขามีอิทธิพลดาวเสาร์อาจจะแบบติดงงติดงานหรือแบบเคยคุยกับคุณแบบคุณทักไปเขาทักทันทีแบบคุยกันทันทีถึงช่วงนั้นอาจจะแบบหงุดหงิด หรือก็อาจจะแบบคุยกับคุณไม่ได้ก็อาจจะติดงงติดงานอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำให้คุณแบบเซ็ง แล้วคุณอาจจะแบบเออพิมพ์ไปงั้นเลิกเลยนะเธอไปคุยคนอื่นจะเห็นนะหรือแบบคุณสืบข้อมูลอะไรบางอย่างได้อะไรอย่างเงี้ย คือ คุณอาจจะหงุดหงิดนะคุณไปบอกเลิกเดี๋ยวเขาอาจจะเลิกคุณจริงนะคุณแบบ รู้ไงไม่เท่ารู้งี้รู้งี้แบบ เออนะฉันไม่น่าพิมพ์ไปเลยเนี่ยเขาก็เลิกเราจริงๆแล้วเราก็มานั่งแบบเสียเสียดาย ฉะนั้นเนี่ยที่ผมพูดมาทั้งหมดยกตัวอย่างคร่าวๆเนี่ย ก็คือประมาณว่า พอถึงช่วงนั้นเนี่ยคุณอาจจะเจอปัญหาบางอย่าง ที่คุณอาจจะไม่ได้พบเจอแล้วก็ คุณอาจจะต้องนิ่งๆเฉยๆ เขามาทานข้าวคุณไม่ได้นะแต่คุณเรามาไม่ได้ คุณก็เฉยๆหรือแบบโทรไปก็ฉันมารอแล้วเธอไม่มา เราโมโหอย่างเงี้ยคือก็อาจจะไม่กล้ามาสู้ความจริงแหละ คุณอาจจะยั่วไง คือเพราะว่าเราอาจจะแบบ คือเป็นคนตรงเวลาหรือว่าแบบคำไหนคำนั้นอะไรมันเนี่ยแต่เขาอาจจะแบบไม่ใช่เหมือนคุณไง คือ ไม่กล้าสู้ความจริงอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไม่ต้องไปบอกเลิกไม่ต้องไปตามแบบ แบบตามล้างตามแบบเธออยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบ คือเขาเฉยมาใช่ไหม แต่คุณแบบเสียเวลามาแล้วสมมตินัดทานข้าวไปดูนงดูหนังหรืออะไรก็ว่าไป เขาไม่มาคุณก็อาจจะแบบ โอเค เริ่มเราเราเริ่มรู้ชะตากรรมแล้วมันจะมีเรื่องทะเลาะหรือเรื่องเลิกกันอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณฟังคลิปผมเนี่ยคุณก็แบบ เฉยๆคุณก็กลับบ้านไป ก็คิดว่ามาเอ่อเดินเล่นแล้วคุณก็กลับไป เขาไม่มาคุณไม่เป็นไร คุณอย่าไปเปิดทางให้เอองั้นเธอเลิกฉันอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาเลิกคุณจริงแล้วคุณมานั่งเสียใจนะ คือคุณเฉยๆคุณนิ่งๆเขานิ่งมาคุณก็นิ่งไป มันก็ไม่มีอะไรนะ อย่าไปเปิดทางให้เขาเพราะว่าโครงสร้างที่มันแย่ๆช่วงนั้นมันอาจจะมาทำมุมกับจุดเจ้าตาหรือดวงดาวของคุณกับของเขานะมันก็เลยจะมีเรื่องคือเรื่องมันจะมาพูดง่ายๆอ่ะ เรื่องมันจะมาคุณก็ให้เรื่องมันไปลงกับสิ่งที่คุณแบบมา marker ก็ไม่เป็นไรจบ ไม่ต้องไปแบบไปดำเนินการที่มันหนักขึ้น แบบพิมพ์ไปงั้นเลิกกันเลยนะเธอแบบ คืออย่าอย่า อย่าทำแบบนั้นเขานิ่งมาคุณนิ่งไป เดี๋ยวสามวันเจ็ดวันเดี๋ยวโครงสร้างดวงดาวที่มันโคจรมาดีๆ ก็มาทำมุมกับคุณกับเขาอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาก็กลับมาคุยกับคุณเองหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือคุณทักไปเขาก็มีอารมณ์ชิลๆเขาก็มาคุยกับคุณก็ มันก็ดีกันเหมือนเดิมอ่าเห็นไหม อันนี้ผมก็เลยมาเตือนนะ นี่คือด้านลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องของความรักที่มันแย่ๆนะครับ